Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิคกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ 5 สิงหาคม 2025 วันที่ 217 ฤทธานุภาพเต็มที่ในความอ่อนแอ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 91 ข้อ 1 ถึง 8 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 18 ถึงบทที่ 2 ข้อ 5 1 พงศาวดารบทที่ 19 ข้อ 1 ถึงบทที่ 22 ข้อ 1 ผมได้รับสายเรียกเข้ามาอย่างไม่หยุด ส่วนใหญ่เป็นผู้นำคริสตจักรที่โทรมาจากหลากหลายคณะนิกาย บทสนทนาทางโทรศัพท์มักจะยืดยาว และพวกเขาล้วนอยากรู้ว่า คุณดึงดูดคนนอกคริสตจักรให้มาเข้าหลักสูตรอัลฟาได้อย่างไร อัลฟาคืออะไรกันแน่ คุณจัดชั้นอัลฟาอย่างไร ผมคิดว่าวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คือการรวบรวมพวกเขามาในที่เดียวกัน จึงตัดสินใจจัดการประชุมอัลฟาครั้งแรก ในเดือนพฤษภาคมปี 1993 ผมประหลาดใจอย่างมากที่ผู้นำคริสตจักรกว่าพันคนมาร่วมงาน ขณะนั้นผมค่อนข้างใหม่กับพันธกิจคริสเตียน และรู้สึกประหม่ามากที่ต้องพูดต่อหน้าผู้นำคริสตจักรจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่มีประสบการณ์มากกว่าผม ถ้อยคำของเปาโลใน1โครินธ์บทที่2ข้อ1ถึง5ตรงกับความรู้สึกของผมเวลานั้นพอดี เปาโลกล่าวว่า พี่น้องทั้งหลาย เมื่อข้าพเจ้ามาหาท่านเพื่อประกาศความล้ำลึกของพระเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้มาด้วยถ้อยคำหวานหู หรือด้วยความฉลาดปราดเปรื่อง ข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะไม่แสดงความรู้เรื่องใดๆในหมู่พวกท่าน เว้นแต่เรื่องพระเยซูคริสต์และการที่พระองค์ทรงถูกตรึงที่กางเขน ข้าพเจ้ามาหาท่านด้วยความอ่อนแอ ด้วยความกลัวและความหวาดหวั่นมาก คำพูดและคำเทศนาของข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นการพูดชักชวนด้วยปัญญา แต่เป็นการสำแดงพระวิญญาณและฤทธานุภาพ เพื่อความเชื่อของพวกท่านจะไม่ขึ้นกับปัญญาของมนุษย์ แต่ขึ้นกับฤทธิเดชของพระเจ้า ผมคิดว่าหลังจากการอธิบายเรื่องอัลฟากับกลุ่มผู้นำเหล่านี้แล้ว คงไม่ต้องอธิบายกับใครอีก แต่ปรากฏว่าเมื่อจบการประชุม เรากลับได้รับเชิญให้จัดการประชุมอีกหลายครั้ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราจัดการประชุมไปแล้วนับร้อยครั้ง และในทุกครั้งผมเริ่มต้นด้วยการอ่าน 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อ 1 ถึง 5 เสมอ ผมยังคงรู้สึกประหม่าและมีความรู้สึกของความอ่อนแอ ความกลัวและความหวาดหวั่น แต่ผมขอบคุณพระเจ้าที่เรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการพูดชักชวนของผม แต่เป็นการสำแดงฤทธานุภาพของพระวิญญาณ และใน2โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 9 บอกว่า ความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่นั่น ความกลัวและความอ่อนแอมีทั้งด้านดีและด้านที่ไม่ดี ในสดุดีบทที่ 91 ผู้เขียนกล่าวว่า ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน คือลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน วิธีแก้ความกลัวคือการมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้า อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด และอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ สิ่งที่ตรงข้ามกับความกลัวคือความไว้วางใจในพระเจ้า ในพันธสัญญาใหม่เปาโลเผชิญกับความอ่อนแอเช่นกัน ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้ากลัวแทบตาย ท่านรู้สึกไม่คู่ควรกับงานที่พระเจ้าทรงเรียกให้ทำ แต่พระวิญญาณของพระเจ้าและฤทธานุภาพของพระองค์ทำให้พันธกิจสำเร็จได้ น่าสนใจที่พระเจ้าทรงเลือกใช้สิ่งที่โลกมองว่าอ่อนแอเพื่อสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ พระเยซูสิ้นพระชนม์บนกางเขน ซึ่งเป็นเครื่องมือทรมานของโรมัน เป็นความตายที่น่าอับอายที่สุด กระนั้น เรื่องกางเขนเป็นเรื่องโง่เขลาสำหรับคนที่กำลังจะพินาศ แต่สำหรับเราที่กำลังจะรอด เห็นว่าเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า ในสมัยนั้นเมืองโครินธ์เป็นศูนย์กลางแห่งปัญญาของโลก เต็มไปด้วยนักปรัชญาและนักวิชาการ แต่พระเจ้าเลือกสิ่งที่โลกถือว่าโง่เขลา เพื่อทำให้คนมีปัญญาอับอาย และเลือกสิ่งที่อ่อนแอ เพื่อทำให้คนที่แข็งแรงอับอาย ไม่น่าแปลกใจที่ทุกวันนี้ คนในคริสตจักรส่วนใหญ่ไม่ใช่ผู้ฉลาดล้ำ หรือมาจากครอบครัวชั้นสูง แต่พระเจ้าทรงใช้พวกเขาอย่างมีพลัง แม้แต่ดาวิดในพันธสัญญาเดิม ก็เคยเผชิญความหวาดหวั่นเมื่อทำผิดพลาด เมื่อซาตานดลใจให้ท่านสำรวจสัมมโนประชากร และพระเจ้าไม่พอพระทัย ดาวิดทูลด้วยความหวาดหวั่นว่า ข้าพระองค์มีความทุกข์ใจมาก ขอให้ข้าพระองค์ตกเข้าไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระยาเวห์ เพราะพระกรุณาของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก ทั้งในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ เราเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้แสวงหาคนที่แข็งแรงสมบูรณ์ แต่ทรงใช้คนที่ยอมรับความอ่อนแอของตน และพึ่งพาพระองค์อย่างสิ้นเชิง ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญดูว่า คุณเคยรู้สึกอ่อนแอหรือไม่คู่ควรกับสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายบ้างไหม คุณตอบสนองต่อความรู้สึกนั้นอย่างไร คุณกำลังพึ่งพาความสามารถของตนเอง หรือฤทธานุภาพของพระวิญญาณในพันธกิจที่คุณกำลังทำอยู่ สิ่งใดเป็นหลักที่คุณยึดเมื่อรู้สึกกลัวหรือลังเล ตัวคุณเองหรือพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เรามาหาพระองค์ในวันนี้ ด้วยความอ่อนแอและความหวาดหวั่น ขอทรงให้ฤทธานุภาพของพระองค์สำแดงเต็มที่ในความอ่อนแอของเรา ขอบคุณที่พระองค์ไม่ได้เรียกคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญญาหรือดีพอ แต่ทรงเรียกคนที่ยอมให้พระองค์ทำงานผ่านชีวิตของพวกเขา ขอทรงช่วยให้เราดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาพระองค์ทุกวัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ